เดี๋ยวเรามาพูดถึงหน้าแรกของแบบฝึกหัดทบทวนดาราศาสตร์ม .หก สำหรับปลายภาคนี้นะคะ ข้อหนึ่งจงบอก ปัจจัยที่มีผลต่อความสว่างของหลอดไฟในการทดลอง นักเรียนจำการทดลอง สิบสี่จุดหนึ่ง ได้ไหมคะ เป็นการทดลองที่เราใช้หลอดไฟแล้วก็เพิ่มระยะห่างแล้วก็หาความสว่างจากลักซ์มิเตอร์ สรุปเลยนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อความสว่าง กำลังการส่องสว่างนั่นเองนะคะ ตัว E หน่วยของมันจะเป็นวัตต์นะคะ ก็คือกำลังนั่นเองเนาะ และ ความสว่างยังแปรผกผันกับระยะห่างอีกนะคะกำลังสองค่ะ และถ้าจะขยายความเกี่ยวกับดาวฤกษ์นะคะ หรือความสว่างของดาวฤกษ์ระยะห่างเนี่ย R เนี่ยจะเทียบได้กับ ระยะ ห่าง จากดาวฤกษ์ ถึง โลกค่ะ นะคะอ่ะข้อนี้จริงๆก็แถมให้นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นจบข้อที่หนึ่งนะคะ ส่วนข้อสองจงบอกคุณสมบัติของดาวฤกษ์อายุมากในห้องครูได้พูดถึงแล้วเนาะจุดจบดาวฤกษ์นะคะ หรือดาวฤกษ์ที่กำลังจะตายเนาะก็เรียกว่า ดาว อะไรบ้างคะ เป็นอะไรได้บ้าง ถ้ามวลน้อยมวลน้อยก็คือดาว แคระ ขาวนะคะ อ่ะและถ้ามวลปานกลางล่ะจุดจบคืออะไรก็คือดาวอะไรคะดาวนิวตรอนนะคะ และถ้าเป็นดาวมวลมากนะคะก็จะเป็นแบล็คโฮลนั่นเองนะคะ และคุณสมบัติของดาวเหล่านี้นะคะโดยเฉพาะแบล็คโฮลเนี่ยเราเราไม่ยุ่งกับมันละ อันเนื่องมาจากมันเหมือนกับว่ามันไม่สามารถไปจับต้องได้ส่วนคุณสมบัติของดาวฤกษ์อายุมากๆเนี่ยนะคะจะเป็นยังไงก็คือเริ่มจะดับนะคะไม่มีแสงในตัวเองค่ะ ไม่มีแสงนะคะก็คือเป็นคล้ายๆถ่านดับแต่คุณสมบัติอีกข้อหนึ่งที่ ที่เกิดขึ้นกับมันก็คือความหนาแน่น สูงค่ะ และอุณหภูมิก็สูงด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ จงบอกอิทธิพลของพายุสุริยะพายุสุริยะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการปะทุขึ้นของผิวของ ดวงอาทิตย์เนาะ มันก็จะอย่างในรูปนะคะจะมีผลเกิดขึ้นนะคะก็คือมีผลต่อการสื่อสารระบบการสื่อสารเนาะ อ่ะ อิทธิพลนะคะ ก็คือส่งผลกับระบบ การสื่อสาร ในภายในโลกเนี่ยนะคะภายในโลก อันเนื่องมาจาก พายุสุริยะเนี่ยมีองค์ประกอบก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะคะ สามารถส่งมา รบกวนนะคะ ระบบสื่อสารภายใน โลกของเรานะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ แสงเหนือแสงใต้ ลักษณะของมันก็จะเขาเรียกว่าออโรราเนาะ ตัวนี้ก็จะเกิดจากลมสุริยะเหมือนกันค่ะ ที่ส่งมาแล้วก็เกิดประจุนะคะ เกิดประจุ เกิดคล้ายๆกระแสไฟฟ้าในชั้นบรรยากาศนะคะ เกิดทั้งประจุบวกประจุลบนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดแสงเกิดขึ้นบริเวณชั้นบรรยากาศ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็มีสิทธิ์ค่ะ ทำให้ระบบการสื่อสารภายในโลกดับได้นะคะ เป็นการคาดการณ์ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้านะคะ ทำลาย ระบบ สื่อสาร ภายในโลก ข้อแรกกับข้อสองต่างกันนะคะ รบกวนกับทำลายเนาะ อ่ะ โอเค ต่อไปข้อสี่ค่ะ จงบอกวิวัฒนาการของดาวฤกษ์มวลปานปานกลางเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ก็ใช้ไดอะแกรมเลยนะคะ ตรงไหนคือ วิวัฒนาการของดาวฤกษ์มวลปานกลางเนาะ ไล่ไปอย่างนี้ค่ะ ซีรีส์ล่างนั่นเองนะคะ ก็คือดั้งเดิมคือเนบิวลานักเรียนต้องจำได้เลยนะ แล้วก็ไป Massive Star นะคะ หรือ Protostar ตัวนี้เรียกอย่างหนึ่งว่า Protostar เป็นการเกิดขึ้นทรงกลมครั้งแรกของเนบิวลานะคะ หรือดาวฤกษ์ก่อนเกิด และหลังจากนั้นก็จะกลาย ถ้าดาวฤกษ์มวลปานกลางถึงมวลมากก็จะกลายเป็น ดาว ยักษ์แดงนะคะ เพราะว่าพลังงานเริ่มน้อยลงละ กลายเป็นสีแดง แล้วก็เกิดการขยายตัวนะคะ เรียกว่าซูเปอร์โนวา ปานกลางจะเป็น จุดจบคือตรงนี้ค่ะ เป็นดาวนิวตรอนนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ step นะ อ่ะ ถ้ามวลมากก็จะกลายเป็น black hole นะคะ ต่อไป ข้อที่ห้านะคะ ดาวฤกษ์ ทุกทุกดวงเมื่อเข้าสู่ระยะสุดท้ายตามทฤษฎีจะมีคุณสมบัติยังไง อ้าว มันซ้ำแหละ ซ้ำกับข้อบนแล้วใครจำได้บ้าง คุณลักษณะ ก็คือมี ความหนาแน่น ความหนาแน่นนะคะ สูง นะคะ ความสว่าง สว่างน้อยนะคะ แล้วก็ไม่มีการเผาไหม้แล้วนะคะ ลด การ สันดาปนั่นเองนะคะ การ ลดปฏิกิริยาแล้วกัน ลดปฏิกิริยา การ เผาไหม้แล้วค่ะ ก็คือ ไม่เกิดฟิวชั่นแล้วค่ะ อืมนะคะ นิวเคลียร์ฟิวชันเนาะ อ่ะ ต่อไปสุดท้ายค่ะของหน้านี้แล้วครูก็จะจบคลิปที่ข้อหกก่อนนะคะ เพื่อว่าลดช่วงเวลาในการบันทึกเนาะ ก็คือธาตุสุดท้ายที่เกิดวัฏจักรคาร์บอนนะคะ ไนโตรเจน ออกซิเจน นั่นเองนะคะ ก็คือเราเรียกสั้นๆว่า ซี เอ็น โอ อ่า cycle นะคะ เรามาดูปฏิกิริยาแล้วจำไปเลยนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยธาตุสุดท้ายที่เกิดก็คือธาตุอะไรคะ ธาตุในระหว่างนั้นก็เกิดนะคะ แต่ว่าสุดท้ายจะไปจบที่ธาตุคาร์บอนกับฮีเลียมค่ะ ก็ขอจบการเฉลยหน้าแรกเท่านี้นะคะ เราเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปกันค่ะ